ออกหมายจับได้ ยี่สิบ กว่าหมาย รวมทั้งตัวนายก๊กอันด้วย รายละเอียดนะครับ ผมจะขอให้ท่านผู้กำกับกฤษดา ผู้ที่นำชุดปฏิบัติการในการสืบสวนสอบสวนขยายผลจนออกหมายจับได้ได้ชี้แจงรายละเอียดสักเล็กน้อยเชิญครับ
ครับตามที่ท่านผู้บัญชาการได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนไปแล้วนะครับว่าก่อนหน้านี้ทางตำรวจไซเบอร์นะครับเราได้มีการออกหมายจับ มิสเตอร์ก๊กอานนะครับในข้อหาเรื่องของการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะครับซึ่งสืบไปสืบมานะครับก็พบว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับของขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับทางฝั่งปอยเปตนะครับหรือเรียกว่าเจ้าพ่อปอยเปตนั่นเองนะครับสร้างความเสียหายให้กับ พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับปีละหลายพันล้านบาทนะครับทางท่านผู้บัญชาการนะครับได้มอบหมายสั่งการมาว่า ให้ดำเนินการตรวจสอบโดยละเอียดนะครับซึ่งเชื่อมั่นว่านายก๊กอานเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดอื่นๆอีกนะครับ ทางกองกำกับการหนึ่งนะครับสอทห้านะครับได้ทำการสืบสวนนะครับไล่แกะเส้นเงินนะครับจนพบความเชื่อมโยงนะครับของนายก๊กอานนะครับเป็นหนึ่งในผู้รับผลประโยชน์นะครับจากเว็บไซต์การพนันรายใหญ่นะครับ Lucabet หนึ่ง ทู ทรี plus นะครับเว็บไซต์นี้นะครับเปิดมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับมีเงินหมุนเวียนสะพัดนะครับเดือนละประมาณกว่าสิบล้านบาทนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามจับกุมนะครับผู้ต้องหารวมถึงการ ดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินนะครับของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับความคืบหน้าก็จะได้นำเรียนให้พี่น้องประชาชนรับทราบต่อไปครับ
ครับต่อไปนะครับเป็นปฏิบัติการ ปิดบัญชีตามล่ามาคว้าเงินคืนนะครับ Money Cashback ของตำรวจไซเบอร์ที่ปฏิบัติการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับในการที่จะเยียวยาความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร็วนะครับท่านผบตรและท่านพลเอกธัชชัยปิตะนีรบุตรเจรตำรวจแห่งชาติผู้อำนวยการศูนย์ พี ซี ที ตรได้สั่งการให้ทางตำรวจไซเบอร์เราเป็นชุดนำในการปฏิบัติการในลักษณะนี้นะครับเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับตำรวจทั่วประเทศในการปฏิบัติการเพื่อติดตามคืนเงินให้กับผู้เสียหายได้โดยเร็วโดยอาศัยอำนาจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและระเบียบที่เกี่ยวข้องของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับปฏิบัติการในวันนี้เราสามารถจับกุมเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์และติดตามเงินคืนให้กับผู้เสียหายได้จำนวนสามรายรวมเป็นเงินหนึ่งล้านสองแสนบาทครับรายละเอียดขอให้ทางท่านผู้การและผู้เกี่ยวข้องได้ชี้แจงครับแล้วก็ดำเนินการคืนเงินให้กับผู้เสียหายต่อไปครับ
ครับขออนุญาตนำเรียนนะครับเรื่องของ Money Cashback นะครับก็เป็นโครงการเรือธงนะครับของท่านผู้บัญชาการและของทางตำรวจไซเบอร์นะครับที่ต้องการเยียวยาความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผู้เสียหายทั้งสามท่านนะครับที่มา รับเงินคืนในวันนี้นะครับก็ถูกหลอกลวงนะครับในรูปแบบต่างๆนะครับที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับเช่นรายแรกเนี่ย ถูกหลอกลวงในเรื่องของการหลอกทำภารกิจนะครับก็ไปเจอ Facebook นะครับเพจ Facebook นะครับหลอกลวงให้ทำภารกิจต้องโอนเงินเข้ามาต่างๆนะครับถึงจะได้เงินนะครับผู้เสียหายหลงเชื่อนะครับก็โอนเงินเข้าไปประมาณ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ ทางเจ้าที่ตำรวจไซเบอร์นะครับร่วมกับทางธนาคารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับสามารถที่จะติดตามอายัดเงินนะครับภายในทันทีนะครับ ได้จำนวน เจ็ดหมื่นสี่ร้อย บาทเศษนะครับสามารถทำการติดตามจับกุมตัวนะครับผู้ต้องหาในกระบวนการนะครับหลังจากที่ทำการจับกุมตัวแล้วนะครับเราก็ได้ มีการพูดคุยซักถามนะครับซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพนะครับว่าเงินดังกล่าวนี้ไม่ใช่ของตัวเองจริงนะครับพร้อมทั้งยินยอมสละกรรมสิทธิ์ในเงินจำนวนดังกล่าวคืนให้กับผู้เสียหายครับซึ่งวันนี้เราได้ นำเงินจำนวนดังกล่าวมามอบคืนให้กับทางผู้เสียหายครับเดี๋ยวตอบ
ครับในรายที่สองเนี่ยค่อนข้างที่จะความเสียหายค่อนข้างที่จะสูงและมันเป็นความเดือดร้อนของประชาชนจริงๆนะครับที่ถูกผลกระทบโดยที่ ถูกหลอกลวงโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่เป็นการ หลอกหลอกลวงโดยให้ลงทุนเล่นหุ้นผ่านทาง Facebook รายละเอียดของท่านผู้กำกับชี้แจง
ครับกราบเรียนสื่อมวลชนและก็ น้องประชาชนครับก็ในเคสนี้นะครับผู้เสียหายอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเกาะพะงันในครั้งแรกก็เป็นการทำธุรกิจในเรื่องของเทรดหุ้นนะครับก็เสียหายไปครั้งแรกห้าล้านบาทนะครับหลังจากนั้นไปก็นะครับตอนนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเพราะว่าในเพจปลอมที่เป็นตำรวจนะครับก็ผู้เสียหายของเรารายนี้ก็นะครับก็ได้รับการติดต่อในการคืนเงินนะครับจากตำรวจ นะครับจากครั้งแรกห้าล้านนะครับรอบหลังนี้ยี่สิบห้าล้านนะครับ ก็รวมทั้งหมดสามสิบล้านนะครับก็ทุกครั้งต่อไปในการประชาสัมพันธ์ของทางท่านผู้จัดการและก็ตำรวจไซเบอร์นะครับก็จะมีในลักษณะให้ติดต่อหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นเบอร์ที่เป็นสายตรงนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับก็เคสนี้ก็วันนี้ก็ได้รับเช็คคืนให้กับผู้เสียหายจำนวนหนึ่งล้านบาทครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตครับกับเรียนท่านผู้บัญชาแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนครับในส่วนของเคส อีกเคสนะครับกองกับสี่บกสทห้านะครับเป็นเคสที่ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็มีความท็อปฮิตอยู่ช่วงหนึ่งเลยทีเดียวแล้วก็ ต่อมาภายหลังนี่ก็ยังมีหลอกลวงลักษณะเดิมอยู่นะครับก็คือในรายของผู้เสียหายรายนี้นะครับท่านก็ทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็เปิดกิจการส่วนตัว วันหนึ่งเนี่ยก็ได้รับโทรศัพท์นะครับจาก พี เอ นะครับ พี เอ โดยอ้างว่าเป็นเจ้าที่การไฟฟ้า นะครับแล้วก็หลอกให้กดลิงก์นะครับกดลิงก์ทำตามโดยอ้างว่าตอนนี้ จะมีการเปลี่ยนมิเตอร์ใหม่นะครับของเดิมเนี่ยใช้มิเตอร์เก่าอยู่เนี่ยจะเปลี่ยนมิเตอร์ใหม่ให้แล้วก็จะมีเงินสามารถคืนให้กับทางผู้เสียหายเนี่ยถ้าเกิดมีการเปลี่ยนมิเตอร์เนี่ยจะคืนให้กับผู้เสียหาย สามหมื่น และได้มิเตอร์ใหม่ด้วยผู้เสียหายมีความหลงเชื่อนะครับพอหลงเชื่อเนี่ยก็กดลิงก์นะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนซึ่ง คนร้ายเนี่ยแนะนำว่าจะต้องกด กด กดลิงก์เข้าไปนะครับแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สามนะครับผู้เสียหายหลงเชื่อก็เลยกดตามกดดำเนินการตามขั้นตอนนะครับแต่พอพอเริ่มรู้สึกตัวว่าเอ๊ะทำไมมันขั้นตอนมันเยอะนะครับกดแล้วหน้าจอไม่ขึ้นมันขึ้นเป็นสีฟ้าสีม่วงนะครับผู้เสียหายก็เกิดเอะใจขึ้นมาแต่เมื่อเอะใจขึ้นมาเนี่ยเงินน่าจะไม่ทันแล้วก็เลยพยายามดับเครื่องแต่ดับเครื่องไม่ได้ นะครับ เมื่อดับเครื่องไม่ได้เนี่ยก็วิ่งหาคนรอบข้างครับว่าจะให้ดำเนินการยังเครื่องยังรันอยู่แต่ว่าพอภายหลังพอเครื่อง หยุดได้เนี่ย คนร้ายก็โทรกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้ดำเนินการขั้นตอนต่อไปแต่ผู้เสียหายไม่ ไม่ไม่เชื่อตามที่คนร้ายบอกแล้วนะครับก็เลยหยุดหยุดการดำเนินการแต่เงินเนี่ยในการที่ถูกดูดออกไปจากระบบคราวนี้เนี่ยภายหลังกดลิงก์ไปแล้วเนี่ยเงินถูกดูดไปทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทนะครับแต่ว่าทันโชคดีว่าผู้เสียหายเนี่ยรีบดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ก็เลยทำให้สามารถอายัดเงินส่วนหนึ่งได้ทันนะครับซึ่งจากบัญชีเนี่ยคนร้ายโอนจากบัญชีม้าแถวหนึ่งแถวสองนะครับแล้วก็จ่ายออกไปยังบัญชีอีกสี่ครั้งนะครับแต่ตรงนี้เจ้าที่ตำรวจก็ดำเนินการติดตามจนกระทั่งสามารถดำเนินการจับกุมตัวผู้ต้องหาได้นะครับแล้วก็ได้รับเงินคืนซึ่งผู้เสียหายไม่ ผู้ต้องหาไม่โต้แย้งกรรมสิทธิ์นะครับก็ได้รับเงินคืนมา สองแสน หนึ่งหมื่น เจ็ดสิบสี่ บาทนะครับซึ่งวันนี้ทาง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 ผู้เสียหายก็ได้เดินทางมา ขอรับเงินคืนในวันนี้ด้วยนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่าการหลอกลวงทั้งหลายเนี่ยไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนนะครับตามนโยบายของบชสทและตามนโยบายท่านผู้บัญชาการและตลครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับสรุปว่าการหลอกลวงทุกวันนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ได้ลดไม่ได้ละเลยนะครับยังหลอกลวงพี่น้องคนไทยอยู่ทุกวันมีผู้เสียหายเฉลี่ยวันละกว่า หนึ่งพัน รายความเสียหายมูลค่ารวมกว่า แปดสิบ ล้านถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อวันเพราะฉะนั้นนะครับท่านจะต้องตระหนักเลยนะครับไม่ว่าจะกลอุบายใดก็ตามในที่สุดคนร้ายเนี่ยจะสร้างสถานการณ์ให้ท่านมีความรู้สึก เหมือนมีรายได้ดีนะหรือสร้างว่าท่านจะได้ของรางวัลคือจะสร้างความโลภให้กับท่านนะครับหรือสร้างความรีบความรนให้กับท่านต้องรีบกดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้เงินคืนนะ สามอาจจะข่มขู่ให้ท่านกลัวนะครับหรือหลอกให้ท่านเชื่อใจหรือหลอกให้รักแล้วก็ชวนลงทุนขู่ให้กลัวแล้วก็ให้โอนเงิน สุดท้ายเนี่ยจะพยายามไม่ให้ท่านปรึกษาใครหลอกให้ท่านอยู่คนเดียวหลอกไม่ให้ท่านพูดคุยกับใครในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าท่านตกอยู่ในสถานการณ์ลักษณะนี้ขอให้ท่านสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าท่านกำลังถูกมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์เล่นงานแล้วนะครับให้ท่านกดวางสายแล้วปรึกษากับ ใครสักคนหนึ่งคนในครอบครัวหรือโทรมาหนึ่งสี่สี่หนึ่งก็ได้นะครับคิดก่อนโอนโดนแล้วไม่ได้คืนถ้ารีบโอนโจรจะยิ้มนะครับฝากพี่น้องประชาชนไปด้วยครับต่อไปเราปฏิบัติการในการคืนเช็คให้กับผู้เสียหายครับ
ใช่ค่ะ ในวันนี้ค่ะทางตำรวจไซเบอร์ค่ะก็ได้รับเกียรติจากทางผู้เสียหายทั้งสามท่านค่ะก็ได้เดินทางมาพบท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ค่ะและเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านนะคะเพื่อเซ็นรับมอบเช็คเงินสดตามโครงการ Money Cashback ปิดบัญชีตามล่ามาคว้าเงินคืนด้วยตนเองค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านค่ะที่สามารถที่จะประสานงานกับทางธนาคารจนสามารถอายัดเงินในบัญชีธนาคารจนนำมาสู่การสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกับกลุ่มคนร้ายจนสามารถที่จะออกหมายจับและจับกุมผู้กระทำความผิดได้ในที่สุดค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญผู้เสียหายค่ะ สำหรับผู้เสียหายนะคะกรณีแรกนะคะก็จะเป็นผู้เสียหายเป็นเป็นเอ่อเป็นชาวจังหวัดภูเก็ตค่ะก็ได้เดินทางมาพบท่านผู้บัญชาการในวันนี้ค่ะเพื่อเซ็นรับมอบเช็คด้วยตัวเองเลยค่ะ ค่ะซึ่งกรณีนี้นะคะก็เป็นกรณีที่ผู้เสียหายค่ะ อ๋อแก้ไขค่ะคือรายนี้ค่ะเป็นผู้เสียหายนะคะเดินทางมาจากเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็เป็นผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวงให้ลงทุนเทรดหุ้นค่ะแล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นไปกว่าสามสิบล้านบาทเลยแต่ทั้งนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ธนาคารจนสามารถอายัดเงินไว้ได้จำนวนหนึ่งล้านบาทค่ะแล้วก็ได้เดินทางมาพบท่านผู้บัญชาการเพื่อเซ็นรับมอบเช็คจำนวนดังกล่าวค่ะ ค่ะสำหรับรายที่ต่อมานะคะก็จะ เป็นในส่วนของ ท้ายนะคะเป็นผู้เสียหายค่ะจากจังหวัดพัทลุงค่ะก็เป็นเหยื่อของแก๊ง call center ค่ะที่แอบอ้างเป็นการไฟฟ้านะคะก็ได้รับความเสียหายนะคะเป็นจำนวนเกือบสองล้านบาทนะคะแต่ทั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะอายัดบัญชีได้ทันนะคะจำนวน สองแสน กว่าบาทค่ะ แล้วก็ได้เดินทางมายังที่แห่งนี้นะคะเพื่อเซ็นรับมอบเช็คด้วยตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ผู้เสียหายอีกท่านหนึ่งนะคะที่กล่าวไปในช่วงแรกค่ะก็เป็นผู้เสียหายนะคะ จากจังหวัดภูเก็ตค่ะก็ ลงทุนในส่วนของการชักชวนให้หารายได้พิเศษค่ะ แล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้น สองแสน กว่าบาทนะคะแต่ทั้งนี้ก็สามารถที่จะอายัดแล้วก็คืนเงินได้จำนวน เจ็ดหมื่น กว่าบาทค่ะ ค่ะ อ่าต่อไปจะเป็นการถ่ายภาพรวมนะคะแล้วก็เห็นว่ามีกระเช้าดอกไม้นะคะเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณนะคะไม่ยังเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ทุกท่านนะคะที่มีความวิริยะอุตสาหะในการที่จะสืบสวนติดตามเงินจำนวนดังกล่าวเพื่อนำคืนให้กับผู้เสียหายทุกท่านค่ะ ก็อย่างที่ทราบไปนะคะว่าตามโครงการ Money Cashback อะค่ะเราก็สามารถที่จะสืบสวนติดตามจับกุมเครือข่ายบัญชีม้านะคะของขบวนการต่างๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะคืนเงินไปแล้วกว่า สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ ค่ะแล้วก็คาดว่าหลังจากเสร็จสิ้นจากการถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วนะคะทางผู้เสียหายอาจจะมีอะไรเตือนภัยไปยังพี่น้องประชาชนสักเล็กน้อยค่ะเพื่อเป็นการเตือนภัยว่าอ่ายังมีกลมิจฉาชีพนะคะหลอกลวงในทุกๆวันนะคะ แล้วก็เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อก็ให้ดูทางเคสของผู้เสียหายทั้งสามท่านเป็นอุทาหรณ์ค่ะ
มีอะไรจะกล่าวสักเล็กน้อยไหม
ค่ะขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะขอบคุณมากมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับเชิญพี่น้องสื่อมวลชนนะ
ค่ะ ค่ะอ่ะต่อไปจะเป็นการตอบข้อซักถามพี่ๆสื่อมวลชนค่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ มีมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้เลยค่ะ
ติดตามนะครับที่เราออกหมายจับก็ต้องมีการติดตามจับกุมนะครับมีการประกาศสืบจับในระบบ ครามในระบบไทยโพลิสออนไลน์นะครับแล้วก็ในระบบการประกาศสืบจับของทาง ศาลนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรามีการโคข้อมูลกันนะครับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทั้งหมดนะครับ ในส่วนของใครฮะ ของก๊กอันนะฮะ ในส่วนของหมายจับเนี่ยจะมีทั้งคนไทยนะครับแล้วคนต่างชาติแล้วก็ตัวคุณก๊กอันเองนะครับในส่วนของคุณก๊กอันเนี่ยก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีนะครับต่างหากจากคดีมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติในคดีเดิมนะในคดีนี้ก็จะมีการดำเนินการในการส่งหมายจับ ไปยังตำรวจสากลต่อไปครับ ตอนนี้พฤติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับที่เราพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเลยมีการปรับรูปแบบนะครับก็คือเรื่องของบัญชีม้าซึ่งเดิมเนี่ยการจัดหาบัญชีม้าเนี่ยคนที่รับเปิดบัญชีม้าจะต้องเดินทางข้ามแดนนะครับหลบหนีไปตามช่องทางธรรมชาติเพื่อไปยังประเทศกัมพูชาหรือประเทศอื่นที่เป็นที่ตั้งของ scam center ซึ่งอยู่นอกประเทศไทยเนี่ยเพื่อไปทำการสแกนใบหน้า ในการที่ต้องเอาเงินออกจากระบบหลังจากที่ใช้บัญชีของตนเองเนี่ยหลอกลวงเหยื่อได้แล้วนะครับ แต่ปัจจุบันเนื่องจากสถานการณ์ชายแดนโดยเฉพาะด้านไทยกับกัมพูชาไม่สะดวกในการเดินทาง เลยปรับพฤติการให้กลุ่มจัดหาบัญชีม้าในประเทศไทยเนี่ยไปหาบัญชีม้ามาแล้วส่งแต่ข้อมูลไปนะครับตัวคนไม่ต้องข้ามไป ปรับรูปแบบในการเอาเงินออกจากระบบไม่ว่าจะโอนผ่านระบบ wallet ต่างๆหรือไปกดเงินสดที่ธนาคารเลยนะครับเหมือนอย่างรายเนี้ยที่จับไว้จะเห็นว่ามีการเตรียมบัตร เอ ที เอ็ม ไว้ด้วยครับ
สำหรับก๊กอานนี้ อยู่ประเทศไหน
ก๊กอานอยู่ต่างประเทศครับไม่ได้อยู่ในประเทศไทยน่าจะอยู่ในประเทศกัมพูชา ครับ
พี่ๆสื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ มาไม่มีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับการแถลงผลการปฏิบัติค่ะในห่วงของการระดมกวาดล้างจับกุมอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทางท่านผู้บัญชาการค่ะพักผ่อนตาม